ไปดิเออโพดำมาแล้วมีคูณสองสองตัว <coughs> คูณสองสามตัวแล้วครับคูณสองสี่ตัวครับสวยงามเป็นคูณแปดรับรางวัลก้อนโตไปแล้วไปครับไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่รับไปที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผม
When you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมร้านอาหารเลิศรสแห่งค่าย พี จี นะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเว็บ พี จี สล็อต เก้าห้า นะครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปครับวันนี้พกทุนมาที่ สองพัน นะเล่นเบ็ดละสิบบาทเลยครับไปครับห้าสิบหมุนไปดูกันจะเป็นไงสวยครับหลังตัดมาไปดิสวยแซนด์วิชทำชีสแล้วมีคูณสองมาดอกจิกมาอีกเออสวยครับสเต็กลงหยิกมาอีกแจ่มครับหัวใจมาด้วยสวยสลัดผักอือหืออย่างเงี้ยคูณสองนะผมไปครับแก้วกาแฟกับสลัดมาเออแซนด์วิชทำชีสแล้วมีคูณสามมาด้วยสวยงามครับโพดำกับหัวใจแล้วมีคูณสองมาสองตัวแล้วคูณสามตัวหนึ่งครับผมไปครับรับไปที่สองร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับผมไปครับสวยครับแซนด์วิชทำชีสเออแฮมเบอร์กมีคูณสามคูณสองสวยงามสลัดโอ้ได้แก้วน้ำไปก่อนครับสลัดมาดิสวยยังไงล่ะโอ้โหแฮมเบอร์กขาดตัวเดียวนะครับผมคูณห้าไปดิเออรับรางวัลก้อนโตไปเลยครับผมไปครับรับไปที่สามร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับผม ไป สวยงาม ดอกจิกมา แซนด์วิชแฮมชีส ยังไงล่ะ หัวใจก็มา สวย แก้วกาแฟมาอีกเออ คูณสี่ไปดิ ไป ไหลไปดิ ดอกจิกมาสวย แก้วกาแฟหลามตัดมาอีก เออ แซนด์วิชแฮมชีส เอ้ย ไม่ใช่ แฮมเบอร์กกับไอ้นี่ แก้วน้ำ สวยดิ คูณหกไปดิ <coughs> รับรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะครับผม ไปครับ รับไปที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท สวยจัด สวยครับ โพดำมา แฮมเบอร์กมาอีก เออ ยังไงล่ะ ไปดิ สวยครับ ไปครับ จังหวะนี้ขอซื้อไปที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สวยครับ ไปดิ สวย โพดำมาอีกแล้วมีคูณสี่มารออยู่ ไปครับ ใจมาแล้วมีคูณสอง ไปดิ สวยงาม ห้า คูณห้ามา แจ่ม หลามตัดมาสวย โพดำมาอีก เออ สวยครับ โพดำกับหลามตัด ไปนี่ดอกจิกมา มาดูรางวัลรวมเร็วกว่าครับ รับไปที่ สามร้อยสิบหก บาทนะครับผม ขาดทุนย่อยยับเลยครับผม ไป ไปกันยาวไปครับ ไปดิครับ นิ่งอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งนิ่งสวยครับแซนด์วิชทำชีสกับหัวใจมาแล้วมีคูณสี่สเต็กอย่างนี้ สวยงามครับสลัดมาอีกเออไหลไปดิมีคูณหกครับแปดสิบห้าคูณหกไปดี ไปดูกันครับรับไปที่เท่าไหร่ รับไปที่ห้าร้อยสิบบาทนะครับผม ไปครับแก้วน้ำมา สวยแซนด์วิชแฮมชีส สวยครับแก้วแฟร์เออดอกจิกมาอีก สวยสลัดมา แจมดิแฮมเบอร์กแก้วน้ำมาอีกเออคูณมาอีกดิ เออได้ดอกจิกไปก่อนโอ้โหคูณไม่มาอีกวะ ไปดิโพดามา สวย แซนด์วิชแฮมเอ้ยไม่ใช่สเต็กลุงหยิกสวยงามสลัดมาอีก ยังไงล่ะแฮมเบอร์กมีคูณสองสองตัวแล้วจังหวะนี้แก้วกาแฟก็มาครับ สวยครับเก้าสิบเจ็ดคูณสี่ครับรับรางวัลก้อนโตไปเลยครับผม สุดยอดจริงๆครับผม ไปครับรับไปที่สามร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับผม สวยครับโพดำมาอีกหลังตันมาดี สวยครับ ไหลไปดิ สวยแซนด์วิชทำชีสมาอีก สวยครับโพดำมาแก้วน้ำ โอ้โหมีแค่คูณสองจบแล้ว ไปครับ สวยครับรับรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับผม รับไปที่สี่ร้อยหกสิบสองบาทนะครับผม ไปครับ สวยครับ เฮ้ยอย่านิ่งดิ สวยครับ ไหลไปดิหัวดำมา โอ้โหมีคูณสามคูณสองคูณสองครับผมแจม โอ้โห scatter มาสองตัวนะครับตัวที่สามยังไม่มา สวยครับแฮมเบอร์กสวยเอาตกมาดิ เออแก้วน้ำมาอีก สวยสลัดผัก ไปครับ แจม สวยงามแฮมเบอร์กมามีคูณห้าสองตัวครับเป็นคูณสิบก็รับรางวัลก้อนโตไปเลยดิครับ ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งดี ตอนนี้ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับ ไป จังหวะนี้จะเพิ่มเบ็ดดีไหมครับผม ไปครับ เพิ่มเบ็ดไปที่สามสิบแล้วหมุนไปที่ห้าสิบหมุนครับผม สวยครับ ไหลไปดิ แจมนี่มีคูณสองสองตัวยังไงล่ะ สองร้อยหกสิบเอ็ดคูณสี่ไปดิ รับรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะครับผม ไหลไปที่หนึ่งพันสี่สิบสี่บาทนะครับผม สวยครับแก้วน้ำมา โอ้โหมีคูณห้าคูณสองคูณสองคูณเก้าโอ้โหได้น้อยว่ะ ไปครับรับไปที่หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ไปครับ ช่วงนี้ไม่สบายนิดหน่อยครับผม ไปครับ ไหลไปดีเออมีคูณสองสองตัวแล้วแจม เอาจิกมาหัวใจมาอีก ยังไงล่ะวูฮูสวยดีสองร้อยสี่สิบหกคูณสี่ไปดิ ลาไปที่เก้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับผม สวยครับ แก้วน้ำมาอีกเออแล้วมีคูณสองมาแฮมเบอร์กแซนด์วิชแฮมชีส อือหือมีคูณสองมาสองตัวลาไปดิรางวัลก้อนโตอีกแล้ว ลาไปที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทนะครับผม สวยครับโพดำมาอีกเออแล้วมีคูณสี่มาดิโอ้โห ไป แฮมเบอร์กมา สวยหลังตันมาอีก ไปครับหัวใจมาแล้วมีคูณห้าคูณเจ็ดเอ้ยคูณห้าคูณสองเป็นคูณเจ็ดนะครับผม ไปครับตอนนี้กำไรมาห้าพันกว่าบาทนะครับผมสวยครับสลัดผักแล้วมีคูณห้ามารอ แจ่มครับแฮมเบอร์ก ไปดิเออมีคูณสามคูณสองคูณสองไหลไปดิเป็นคูณเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคูณเจ็ดไปดิครับ ไปครับรับรางวัลก้อนโตเลยครับ รับไปที่หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหกบาทนะครับผม ไปดิเออแฮมเบอร์กมาเอ้ยเออแฮมเบอร์กมาสลัดผัก ไปดิเออโพดำมาแล้วมีคูณสองสองตัว <coughs> คูณสองสามตัวแล้วครับ คูณสองสี่ตัวครับสวยงามเป็นคูณแปด รับรางวัลก้อนโตแล้วไปครับไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่ รับไปที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทนะครับผม โคตรสุด ไปครับ ไปไปเออหัวใจมา สวยครับ แก้วกาแฟ เอ้ย แก้วน้ำ แจมดีมีคูณสองสองตัว เออ ไปครับ คูณหนึ่งหกแปดครับ คูณสี่ครับ สวยงาม รับรางวัลก้อนโตไปเลยครับ หมายรับไปที่หกร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับผม สำหรับใครที่อยากเล่นตามนะผม แนะนำเว็บนี้เล่นก็ได้นะครับผม ยูฟ่า เจ็ดเจ็ดเจ็ด เอ็ม ครับ เว็บนี้แตกง่ายแตกดีครับผม รับประกันการแตกเลยครับผม โคตรดีครับ ไปครับ หมดสี่หมดนี้ผมพอแล้วครับผม ไปครับ ถ้าสนใจลิงก์ก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอเท่านี้ดีกว่านะครับผม แล้วเจอกันในคลิปหน้าทุกคน ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ